มา
เสื้อที่เราใส่อยู่เนี่ยนะคะ เสื้อข้างในสีดำนี้ นี่มามีเปิดให้ดูนิดนึง
นี่ใช่ใส่ด้วยเหมือนกันค่ะ
เป็น Limited Edition ในงาน S ทู โอ ค่ะ ซึ่งเกิดจาก สองดีไซเนอร์
อืม
เขาบอกว่าเป็นมนุษย์กินเหล็ก
มนุษย์กินเหล็กแปลว่าอะไรอ่ะ
เออจริงๆเขาทำแบรนด์อยู่แล้วชื่อแบรนด์สนิม แต่นี่เขามาดีไซน์เพื่อ S ทู โอ ต้องคุยกับเขางงไปหมด
กินเหล็กกินเหล็กที่เป็นสนิม
คือเขาเป็นกัจจังหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือเป็น <laughs> งงไปหมดแล้วก็กินเหล็กหรือว่าอะไรยังไงไปพบกับ สองดีไซเนอร์เลยนะคะดีเจภูมิแล้วก็คุณเอเอตุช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 นี่นางแบบก่อนโอ้ยแต่แล้ว
นางแบบนางแบบ สวยกว่าเรา
นางแบบนางแบบเธอบางมากดูดีไซเนอร์สิ
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำเออ
มุมไหนยังไงครับ มุมไหนยังไง
เดี๋ยวเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่คือนางแบบ
อันนี้เมียเก็บผมทั้งสองคนนะครับ
เอ
ว้าย
ผม้
ยภูมิผอมลงอ่ะ
วันนี้อ้วนขึ้นครับผม
ช่วงนี้ผอมอีกแล้ว เอเอกับภูมิ
ครับ สวัสดีครับพี่อ้น
ไม่คิดว่าจะมาจับธุรกิจนี้ดูหน้าพี่ย่ามองดิ
ใช่ไม่กำลังดูว่าทำไมนมใหญ่กว่าเราอีก
ว้า
เสริมมาครับผมที่ยันฮี
เธอ เธอ เธอจับธุรกิจหลายอย่างนะ
ใช่
แล้วมาจับธุรกิจนี้ได้ยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยสองคน
นั่นน่ะสิ
คือจริงๆแล้วเราสองคนเป็นคนที่บ้าการออกกำลังกายอยู่แล้ว
ค่ะ
เออ
นะครับ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งรู้สึกว่าแบรนด์เสื้อผ้าเนี่ยมันมีมันมีไม่เยอะแบรนด์
จ้ะ
อือหือ
เสื้อผ้าออกกำลังกายนะ
อืมอืม
แล้วพอมาศึกษาเอาเนี่ยเห็นเทรนด์เมืองนอกหลายคนพยายามทำแต่
จ้ะ
อือหือ
ทำไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าโรงงานทรัพยากรทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่เมืองไทย
ค่ะ
อืม
เรารู้สึกเออ เรามีของดีอยู่ใกล้ตัวนะ
อืม
แล้วเราก็ชอบทางด้านนี้อยู่แล้ว
ทำซะหน่อย
ทำไมไม่ลองไปคุยกับเขาดู
อืม
ก็เลยรู้เลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง line production material ของดีมันอยู่ในเมืองไทยหมด ก็เลย
อ้าวแล้ว
อืม
เริ่มเลย
ก็ทำซะเลยแล้วทำไมเป็นสองคนนี้ทำไมไม่ชวนคุณเพชรจ้าด้วย
เพชรจ้าเขาไปดีทางด้านอาหารเสริมเขาแล้ว ใช่
เออใช่
โปรต้องโปรตีนใช่
เดี๋ยวจะรวยเกินไปใช่ไหม
เออ
อันนั้นเขามาแรงแล้ว
ค่ะ
อืม
ปล่อยเขาไป เรามาค่อยๆ
อ๋อ
สร้างเนื้อสร้างตัวกันบ้างเอ
อ่าฮะ
ใช่ไหมแล้วทำไมต้องสนิมล่ะ
ใช่ อ่ะจริงแล้วที่มาที่ไปคือ
เออเพราะอะไร
เออ
ผมเป็นเด็กที่ตัวอ้วนมาก่อนนะครับแล้วก็ช่วงหนึ่งเนี่ยออกกำลังกายเยอะจนชีวิตค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงมาเยอะเลย
ค่ะ
ตอนนู้นเนี่ยผมเริ่มโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ครับ
ชื่อทีมดีเจภูมิ
อืม
แล้วก็มันจะเป็นคำพูดติดปากกับแก๊งเด็ก ๆ ว่า เฮ้ย วันนี้กินเหล็กหรือยัง กินเหล็กกันหรือยัง
อ
คืออะไรอ่ะ
กินเหล็กคือยกเหล็ก
ืม ยกน้ำหนัก
อ๋
ยกเข้ายก
ฝรั่งเขาจะใช้คำนี้
อกินเหล็ก
เวท
ไปกินเหล็กกัน มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการตั้งชื่อ คือตอนนู้นนะผมจะเรียกเด็ก ๆ แก๊งนี้ว่า เฮ้ย พวกเราแก๊งสนิมนะ เพราะแก๊งสนิมอะกินเหล็กเป็นอาหาร
กินเหล็ก
อื
อ๋อสนิมกินเหล็กแล้ว
ม
ใช่
พวกเขาก็ยกเหล็กเป็นประจำ
อืม
อืม
กินเหล็กเป็นประจำก็เลยเป็นสนิม
ก็เลยก็เลยเป็นที่มาของสนิมใช่ไหมคะ
มันห้าปีมาแล้วนะครับ พอ
ค่ะ
เออ
มาทำแบรนด์เสื้อผ้าปุ๊บ ชื่อแรกที่มันเข้ามาในหัวก็คือ คิดถึงน้อง ๆ ในโซเชียลเน็ตเวิร์กนั้น แล้ว
จ้ะ
ค่ะ
ก็คิดถึงคำว่าสนิมก็เลยตั้งมันขึ้น
เป็นสนิม
อืม
มา
อ้าวแล้วแล้วแล้วอยู่ดีมาทำแบบชุด
ก็เป็นชุด
S ทู โอ ได้ยังไงอะ
อ่าอันนี้ต้องให้พี่เอเป็นคนเล่าให้ฟัง
เออ พี่เอ
ค่ะ
ก็คงจะเราคงจะดังมาก
ครับผม
คงจะดังมาก ไม่คงสิเราดังมาก
เราดังสิ
ยอดเยี่ยมมากเพื่อน
เราดังมากจนกระทั่ง
เดี๋ยวเพื่อนผม
เขาติดต่อมาเหรอ
เดี๋ยวเพื่อนผมจะพูดภาษาไทยแล้วผมจะแปลให้
เออเออช่วยแปล
นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปลให้แปลไทยเป็นไทยให้
เหมือนเป็นชาวจีนมาทำงานที่เมืองไทยไงไม่รู้
ครับ
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกครับ ก็พอดีก็พอดีคงจะเป็นแบบว่าพี่พี่บี
เออ อ๋อพี่บี
พี่บีเป็นเอ่อ
พี่บีใช่
อ่า
น้องสะใภ้
ของคุณวูดดี้
ของคุณวดอ
ของ
เออ
ครับผม
ของคุณวดอนะครับคุณ
ค่ะ
ค่ะ
พี่วูดดี้
ช่วยแปลด้วยนะครับช่วยแปล
ก็ ก็ไม่เห็นว่าเอ้ยก็พอดีเรียนด้วยกัน แล้วก็เห็นทุกๆคนเนี่ยเพื่อนเพื่อนใน
ครับผม
classmate นะครับทุกๆคนแบบ
จ้ะ
ค่ะ
ใส่สนิมหมดซื้อซื้อสนิมก็พี่พี่พี่บี
อืม
อืม
ก็เฮ้ยงงว่า
สนิมคือชุดออกกำลังกาย
สนิมคือชุดอะไร
คืออะไร
อือ
คือ
เออ
หือ
อะไรแล้วก็
เออ
อืม
แล้วก็ พอดี พี่บีก็ได้เห็นของจริงก็เลยชอบ
อืม
แบรนด์สนิมขึ้นมาแล้วก็เลยชวนผมเข้ามากับภูมิเข้ามา
ค่ะ
มาดีไซน์
มาดีไซน์ให้กับ
จ้ะ
ให้กับ S2o
ดีไซน์กี่แบบอะเออ
เชิญเชิญแปลก่อนเชิญแปลก่อน
คือพี่บีอะชวนคุณเขามาเพราะเขาพี่
ครับผม
อ่ะ
บีอะงงว่าสนิมมันคืออะไร
ครับผม
เอ๊ะสนิมคืออะไรทำไมคนใส่เยอะหรือคนนั้นคนนี้เอ๊ะทำไมอ้นศรีพันธ์ไม่ได้ใส่สนิมทำไมยังไม่เคยได้ใส่ภูมิไม่ส่งมาพี่บีก็สงสัยตรงนี้เสร็จ
โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เลย
เออ
มามิก็ยังไม่ได้ใส่เพราะว่าไม่ส่งมา
เออหมามีก็ยังไม่ได้ใส่ เลก
เดี๋ยวจัด
เหมือนกัน
กิ้งลายหินอ่อน
ให้เลย
เลกกิ้งลายหินอ่อนเห็นใส่กันเยอะมาก
นี่คือ เรื่องยอดขายเราไม่ต้องพูดแต่ยอดของเราเบอร์หนึ่งประเทศไทยจริงๆนี่ยังโดนเลย
นี่ ฉันช่วยเธอขายของโปรโมทเธอส่งมาสิ
ไม่แล้วอย่างเงี้
ให้ทั้งคู่
เออ
ยคือคือใส่ใน S ทู โอ
ครับ
ครับ
ข้อดีมียังไงบ้างอะคะ ต้องเจอน้ำ
เออ
ข้อดีก็คือเจอน้ำฮะเ
ดีไซเนอร์
ค่ะ
พราะเราเพราะเสื้อผ้าเราเป็นระบบแห้งไว
เขาเก็บไม่
ครับ
แห้งไหม
อ่ะเฮีย
แห้งไว
อ่ะไม่ได้นะพูดจาหยาบคายไม่ได้
ครับผม ไม่ได้
จะหลุดแล้วตะกี้นี้
อือหือ
แห้งไวครับ แห้งไวหนึ่งแห้งไวแล้วก็สองก็คือสบาย
ค่ะ
สบาย
อืม
สบาย
ค่ะ
อืมแห้งไวสบายมีกี่แบบเอางี้มีกี่แบบดูจากนางแบบอันนี้คือคือแบบที่หนึ่งใช่ไหมที่เป็นเสื้อกล้ามที่เราใส่อย่างนี้
แห้งแห้งไวสบาย อ่ะอันนี้คือแบบที่หนึ่งใช่อันนี้คือใส่เข้างานพอเราเข้างานเสร็จก็ถอดเลย
เสื้อกล้ามที่เราใส่กัน
เป็นอย่างนี้เหรอเป็น
แห้งบา
ยังครับ
ข้างใน
ใช่ครับจริงๆแล้วดีไซน์ของเราก็เรียบง่ายนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะเก๋แล้วก็ material ของเราเนี่ยเราส่งมาจากเมืองนอกหมดเลย
จ้ะ
อืม
material จากกัมพูชาเหนือนะครับผม
เออไม่ใช่ละ
เอ้ยมันเมืองนอกเมืองนอกเซ่
จาก จากจากจากอิตาลีส่วนส่วน
อิตาลีครับ
เออ
ส่วนสีของเราเนี่ยคือจากเยอรมันส่วนนี้ดีไซน์ก็เป็นคอนเซปต์ที่ทางพี่วู้ดดี้เขาคุยกับทาง
ผ้า
เอ เอ ไว้
ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นแบบ splash น้ำอะไรอย่างเงี้ย
อยากได้เป็นแบบเพลงแบบ อี ดี เอ็ม นิดนึง
เป็นบราอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ใช่ครับแล้วก็เป็น material เรียกว่าเป็น
ครับ
material dry fast
ครับ
ค่ะ
คืออย่าง material ตัวนี้เนี่ยผมใช้เวลาผมไปดำน้ำเนี่ยผมใส่ตัวนี้เลยขึ้นมาปั๊บจะแห้งเร็วกว่าบิกินี่ทั่วไป
เออไม่งั้นชื้นเป็น
ใช่เพราะว่า
ใช่ครับ
ไข้เนาะ
ไม่งั้นเราเราไป S ทู โอ เนี่ย เราจะขนเสื้อผ้าไปเปลี่ยนก็กระไรอยู่
ครับ
ต้องออกมาเรียกแท็กซี่กลับบ้าน
เออ อู
อืม
มันจะได้แห้งเนาะ
ไม่เอาอ่ะ
อันนี้แห้งเร็วมาก
แห้งเร็วมากแห้งเร็ว
ค่ะ
คือตอนนั้น
กว่าชุดว่ายน้ำอะครับ
ใช่ครับคือขึ้นมาประมาณสักสิบนาทีนี้ก็แห้งแล้วเพราะว่ามันมันอย่างแรกเลยคือมันบางมากมันบางมากๆแล้วก็หลายจุดเนี่ยมันมีระบบระบาย
อ๋อเหรอ โอ้จริงๆเนาะ
ระบบรูระบาย
น้ำเลย
ระบาย
น้ำพวกนี้ระบายน้ำหมดเลย
จะเห็นว่ามัน see see through see through ได้นะครับนะ
เออ
อืม
เพราะจริงๆแล้วเป็น material ที่เหมาะสำหรับการเล่นน้ำอยู่แล้ว
ก็คือมีเป็นเสื้อกล้ามเป็นบรา
ค่ะ
ครับ
กางเกงมีไหมครับ
มีไหมครับพี่เอครับ
กางเกงกางเกงเขาไม่ได้สั่งครับ
ครับ
ก็ไม่เก่งไม่ได้
พอดี
ไม่ได้สั่ง
สั่ง
พอดี
ถ้าเขาสั่งก็จะมีครับผม
พอดี ถูกต้องครับ
เราก็ทำเสริมขึ้นมาแล้วก็แอบขายหน้าหน้างานสิ
ได้หมดถ้ากดตังค์ครับผม
มีแอบขาย แต่คือตอนนี้เสื้อกล้ามอย่างที่เราใส่กันอยู่เนี่ยห้าร้อยเก้าสิบ
เออ
บาทนะคะ
ครับ
จ้ะ
แล้วก็ sport bra เนี่ยแปดร้อยห้าสิบ บาทซึ่งเป็น
ครับ
เออ
Limited Edition แล้วก็จะขายเฉพาะหน้างาน
ถูก
S ทู โอ เท่านั้นนะคะ
ใช่
อืม
ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถที่ไปที่งานเลย
ครับ
จ้ะ
ใช่
ไปซื้อหน้างานเลย
ถูกครับ
แล้วถ้าเกิดว่า แฟนๆ อยากจะซื้อเสื้อผ้าสนิม
ครับ
โอ้ซื้อได้ที่ไหนยังไง
สามารถซื้อได้ยังไง
จริงแล้วตอนนี้เราก็เน้นการตลาดทางด้านออนไลน์เยอะนะครับ
อืม
ก็สามารถที่เข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ของเราหรือว่าทาง ไอ จี at สนิมขีด underscore official
อืม
เออ
นะครับผมหรือว่าจะตามเข้ามาใน ไอ จี ของพี่ภูมิหรือพี่พี่เอก็ได้
ครับ
ค่ะ
เราก็จะมีการพูดถึงบ่อยๆ
อือ
อืม
นะครับผม
หือ
ก็เรียนเชิญเรียนเชิญเรียนเชิญ
สนิมเขาดัง สนิม underscore official เราส่องตลอดเลยแล้วเราก็ทำไมเราไม่ได้ใส่เต้นซุมบ้ามั่งวะ
ไม่หยุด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  งานงานของานขอต้องมา
แต่ว่าเสื้อเนี่ยซื้อได้ที่หน้างาน
ค่ะ
S ทู โอ ถูกไหมคะ
ถูกครับ
ใช
ครับ
แยกเป็น่แยกเป็นสองอันนะแบรนด์สนิมมันก็คือสนิม underscore
ครับ
ค่ะ
official แต่ว่าที่สนิมออกแบบให้กับ S ทู โอ ซื้อได้ที่หน้างาน
ใช
ถูกต้องหน้างานเท่านั้นนะ
่
หน้างาน
หน้างานเท่านั้น
ครับตอนนี้
เท่านั้น
แล้วก็ limited จริงๆคือมาแล้วแล้วมันจะไม่มีการเอ่อเขาเรียกว่า
ถูก
ไม่ทำอีกแล้วเนาะ
reproduction อีกแล้วถูกต้องครับ
ครับ
อืม
ระวังของเลียนแบบด้วยของก๊อฟ
โอ้ตอนนี้เริ่มมีแล้วแอบดีใจนะเวลามี
แล้วมีแล้ว เออ
ค่ะ
แล้วเฮ้ยเออเฮ้ยแบรนด์
เพราะว่าเรา
ดีใจมากอะ
เราดังแบรนด์เราดัง
เออ
นะครับผมทำมาน้อยจริงๆนะครับทำมาสี่แสนกว่าตัวเท่านั้นเองนะครับ
ทำมาน้อยมาก
คุณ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 
สี่แสนกว่าตัว เอาอย่างนี้เดี๋ยวเรามาย้ำเรื่องบัตรดีกว่าอ้นนะคะ
เอาน้อยกว่านี้ ค่ะ บัตรนะคะตอนที่มีตอนนี้ที่มีเหลือนะคะคือแบบ regular หนึ่งวันราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะแล้วก็แบบสามวันก็คือ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษาบัตร
อืม
วี ไอ พี แบบหนึ่งวันราคา สองพันแปดร้อย เหลือสามวัน สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
อือหือ
วี ไอพี ได้ dry zone นะคะ วี ไอ พี บาร์ดาดฟ้าห้องน้ำแล้วก็ทางเข้า วี ไอ พี ย้ำนะคะงานนี้เฉพาะคนอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป
ใช
อุ้ย
บางที
่
สิบหก สิบเจ็ด คัน
เข้าไม่ได้อย่างนี้
อยากไป
แกเนี่ยละเข้าได้ <laughs> เข้าได้แต่ออกไม่ได้ละภูมิ
วันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณสองคน
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณนางแบบ
เลยค่ะขอบคุณนาง
ขอบคุณนะครับ
ด้วยนะคะ
แบบด้วยนะคะ